มันเป็นเสียมตัวนี้เป็นเสียมที่ว่าเมื่อก่อน
นี่ด้ามเสียม
เออด้ามเสียมด้ามเสียมแบบ เอาเฮ็ดมาจากภาคใต้นะที่ว่าเซาะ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 แยะสีทาสีไว้เออ
สั้นๆนี่บ่
วันนี้ก็บ้าอันนี้มันหัก อันนี้ไปให้เขาเชื่อมใหม่ก็น่าวะเลยไปเขาเสียมใหม่
อ๋อ
นี่ละผ้าบุกเบิก
นี่บ่มาก็ได้อันนี้แหละที่มาติ
เออซื้อมาแต่ภาคใต้พุ่นนี่
โอ้เบาหนักบ่เอาบ่หนักเด้ล่ะเฮาว่า
บ่เหลือบ่สิหนัก
เออ พอดีเฮ็ดงาน ผ้านี่ กับบักจกบัดนี้
จกสามอย่าง
ยาม
เพราะว่าเกี่ยวนั่น
พอเฮ็ดหน้าหมองนั้นเฮ็ดจังไดนั่นหมองปลูกข้าวนั่น
เป็นหยัง
หมองปลูกข้าวนั่นพ่อเอาหยังใส่รถไถบ่
นั่นบ่
ครับ
ห่วยก็มายองกันซะล่ะบักจกหมู่นี่ซะล่ะม้างกันลง
บ่ เอาซุมนี่แหละที่เฮ็ดติ
เออเฮ็ดตัวนี้เฮ็ดจังให้รถมาเบิกเอาบาดนี้เทิงต่อเทิงให้รถมาเบิกเอา
โอ้ โอ้
แต่ว่าที่ว่าเหลือที่เฮาไปเก็บอันผักไส้นั่น
ครับ
เฮาก็สิได้2 ปีนี่มันบ่ทันได้พุยนะมันเบิกบ่ได้เขาบอกเลยโอ๊ย
บ่ มันก็เป็นดินปะ
บ่ได้เด้พ่อใหญ่ต้องเอาแมคโครโว้ยคันแมคโครปล่อยไว้นี่แหละขุดเอาก็ได้ โอ้ย คันมันเว้าไปนี่เขาเจ้าก็สิบ่เชื่ออันที่ว่าบ่ให้เชื่อลองเฮ็ดเบิ่งเองก็จั่งสิฮู้ ที่ว่าเฮาเฮ็ดมันอยู่กับเฮาเองเด้การทำการทำงาน หนึ่งร้อนก็ต้องมีความอดทน
ครับ
แม่นบ่ร้อนโอ้ยเซาๆๆบ่เฮ็ดดอกร้อน มันบ่แม่นความอดทนอยู่ไสอยู่ที่ใจใจเฮาสู้บ่คันใจบ่สู้เฮาสิเฮ็ดงานบ่ได้
อืม
ถ้าคันใจสู้เฮาต้องเฮ็ดงานได้
ครับ
เขาบอกว่าสมบุกสมบันนะเว้าง่ายๆเนาะสมบุกสมบันเออสมบุกสมบันที่เขาเว้า
อ๋อสมบุกสมบัน ฮ้อนเราก็ต้องอดทนเอา
เฮาต้องอดทนคันว่ามันเหลือบาปก็แรงเออเข้าห่ม
เข้าห่ม
เข้าห่ม
เอาไว้เฮ็ดมื้อใหม่
พักกินน้ำเออ กันตอนบ่ายๆจังลุยก็ได้
ครับ
การเฮ็ดงานมันต้องลงตั้งแต่เช้าเด้คำว่าแต่เช้านั่นบ้านเฮาก็ว่าแต่เช้าเนาะ8 โมงอยู่ไสก็ว่า8 โมงแต่เช้านั่นล่ะ
ครับครับ พ่อเฮ็ดจักโมง
บ่มีกำหนด บางเทื่อกัน คันยางบ่ทันได้เซาย่อยก็บ่ทันได้ บ่ทันให้ยางย่อยหมดเขานั่นเขาเรียบร้อยแบบว่าเฮาบ่ฟ้าวนะแต่ว่า
โอ้ โอ้
แบบว่าคันเฮาเฮ็ดเต็มที่
ครับ
คันเฮ็ดเต็มโอ้ยหายากเอาตัวนอนพักผ่อนบ่มีเลยล่ะ กินข้าวแล้วเอนข้าวนึงก็ไปแล้ว
โอ้หาแนวเฮ็ดละ
เออแต่ว่าที่คันมาเที่ยวหน้าเที่ยวหลังคันบ่เห็นอยู่นี่เปิดแต่เด้อเพราะว่าเออบางทีสิอยู่เทิงนะบ่เป็นหยังดอก
บีบแก โอ้ไปหม้องเราไปบางหัน
เออขึ้นไปเทิงเฮ็ดเทิงพุ่นล่ะ
ครับ
มันแบบว่ามันบ่ได้อยู่คงที่นะ
อืมบ่คิดว่าสิซื้อรถไถ ซื้อหยังบ่พ่อ
บ่
อืม
บ่ซื้อดอก
อยู่แบบนี้
อยู่แบบเอาพอดีพอดีพอมันบ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายเด้อนี่
อยู่แบบนี้
หนึ่งแบบว่า โอ้ย เอา เอาพื้นๆซะเนาะเฮาจะไปดิ้นรนสูงคันเฮาดิ้นรนสูงนี่มันต้องติดสูงเฮาต้องเอาติดดินของเฮานี่ไปดีเพราะว่าเฮามันสิสบายใจเฮานะ
ครับ
สิสบายใจเฮา
พออยู่พอกินอยู่
พออยู่พอกิน
ครับ
บ่ขาดบ่เขิน
มีความสุขบ่พออยู่นั่น
โอ้ย จักมีจักมีบ่มีคือบางเทื่ออั่นเปิด ไอ้เพลงในวิทยุเนาะอันที่เปิดฟังในประเทศลาวนั้น
ครับ
เสียงเพลงแค่แบบลางเทื่อก็ออกกำลังกายกับฟ้อนไปนำเขาบ่ได้ว่าพี่บ้าก็อย่าได้บ่สนเด้
เออ
ความสนุก ความเฮฮาหรือว่าความเพลิดเพลิน อายุเฮาสิอายุยืนแล้วก็สิมีแบบว่าจังได๋ล่ะ อิหยังเขาผู้เฒ่าก็ว่านี่อายุแก่นอิหยังไง แต่ว่ามันสิเฮาสิมันอารมณ์สิอารมณ์ดีอยู่ตลอด
อารมณ์ดีมีความสุขมาจากภายในเนาะ
มีความสุขมาจากภายในไผสิว่าได้ก็อย่าไปสนเขาเขาบอกก็เรื่องของเขาเฮาอย่าไปสนบ่ต้องไปใส่ใจเขา
ครับ
เฮาอยู่เฮาเข้าปกติเฮาบ่ได้ทำความเดือดร้อนให้ไผแค่นั้นก็พอ
ครับความสุขเป็นความสุขแบบง่ายๆนะพ่อเนาะ
อันนี้ความสุขง่ายๆความสุขเพลิดเพลินแบบว่าของเฮาแบบว่าหนึ่ง เฮาเฮ็ดของเฮาเฮาสิเฮ็ดยามใดก็ได้แต่ว่าเฮ็ดยามใดก็ได้มันบ่แม่นได้ คันว่าเฮ็ดยามใดก็ได้แบบว่าประมาณสักบ่ายโมงเฮาลงเด้ออย่าสิเกินบ่ายโมงเด้อหรือว่าเกินบ่ายโมงอะต้องลง ถ้าลงถ้าบ่ลงคันว่าก็ว่าบ่ลงแต่ว่าเว้าคือกันเด้
ครับ
มื้อนี้บ่ลงดอกสิพักผ่อนโอ้ยนอนตื่นขึ้นก็ไปคือเก่า
อดบ่ได้
ค่ำคือเก่ามาคือเก่าแค่นั้นล่ะ
ครับ เอาถือว่าเป็นวิถีชาวบ้านที่มีความสุขแบบง่ายๆเนาะครับพี่น้อง
แม่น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 เอาแบบว่า เอาว่าเศรษฐกิจพอเพียงทำพออยู่พอกิน
อันนี้คือมั่นคงที่สุดแล้วนะพ่อเนาะ
มั่นคงที่สุด
มั่นคงที่สุดแล้วก็มีความสุขที่สุดนำ
มีความสุขของเฮา
แม้แต่ข้าราชการแม้แต่ผู้เพิ่นเฮ็ดงานประจำ เพิ่นก็ยังมีความใฝ่ฝันอยากมาเฮ็ดแบบเฮาได้พ่อบั้นปลายชีวิตอยากสิมาอยู่แบบนี้ นี่คือวัยเกษียณที่สมบูรณ์ที่สุดแล้ว ผมมาที่สวนที่แรกผมว่ามันมีแต่สวนยางพาราบาดแท้พอพาย่างเข้าไปเบิ่งหม่องหันหม่องนี้แล้วโอ้เห็นแล้ว ถือว่า ผมนี่ผมเห็นถึงความมั่นคงนะที่ผมมองเห็นเนี่ยคือความมั่นคงแล้วก็เป็นความสุขนำที่ผมเห็น นะครับแล้วก็เห็นอีหยังหลายๆอย่างผลหมากและไม้การใช้วิถีชีวิตแบบบ่ต้องมีหนี้บ่ต้องมีสิน แบบบ่ต้องไขว่คว้าบ่ต้องดิ้นรนอีหยังมากมายนะพ่อเนาะ
ธรรมดา
ผมอยู่กับพ่อหยัง
เขาเอิ้นพ่อหนุ่มนั่นล่ะ
พ่อหนุ่มเนาะ ชื่ออีหลีบ้างได้พ่อ
ชื่อลีประมวล
พ่อประมวล อันนี้เขาเอิ้นบ้านหยัง
เอาบ้านหนองแสงเนาะ
บ้านหนองแสง
บ้านหนองแสง
ครับ
ตำบลโพนงาม
ครับ อำเภอบุณฑริก
นี่แหละ
จังหวัดอุบลราชธานีครับนี่แหละครับมาเบิ่งวิถีชาวบ้าน บ่จำเป็นต้องรวยบ่จำเป็นต้องมีเงินหลายๆล้านหลายๆแสนก็มีความสุขได้ครับ
มีเงินร้อยก็มีความสุขได้
มีเงินร้อยก็มีความสุขได้บ่ได้ว่าหามาพันหนึ่งสิมีความสุขตื่มก็บ่แม่นแม่นบ่พ่อ
บ่แม่น
คือเฮามีความมั่นคงมีความสุขเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเนาะ การหาได้แต่ละมื้อมื้อใดหลาย ก็ดีไป
มื้อใดน้อยก็ดีไปคือกัน
ก็ดีไปคือกัน มื้อใดบ่มีก็บ่เป็นหยัง
ก็ดีคือกัน
ก็ดีคือกัน
เพราะว่าเฮาบ่จำเป็นที่ได้ใช้ของแบบ ฟุ่มเฟือย เว้าง่ายๆ เนาะ
ครับ อยากมาเล่นนำพ่อก็มาได้เลยครับ มาเบิ่ง
เอามา มา มาเลย มาเลย มาเลย
ครับ
คันมันโทมจังหวะของมันเป็นน่ะก็สิพอได้เอาติดไม้ติดมือไปกินนำนะ
<laughs> อ้าว ลาก่อนครับ มีความสุขกันทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆ ครับพ่อ
เกษตร เกษตรพารวย อยากจนให้เล่นหวย อยากรวยให้ทำกิน ประหยัดเก็บออมไม่มีหนี้สิน ประหยัดเก็บออมไม่มีหนี้สิน ลงทุนในพื้นดินมีกำไรเพิ่มพูน ตั้งกลุ่มแล้วจับมือกันไว้ ผลผลิตมากมายทุกคนรวมกันมา ทางธุรกิจเขาเรียกว่าโควตา ทางธุรกิจเขาเรียกว่าโควตา เอาไปเสนอพ่อค้าได้ราคาดีกว่าเดิม มีเงินอย่าหลงเพลินรีบใช้ อยากได้อะไรต้องชั่งใจให้ดี แบ่งไว้ทำทุนเพื่อต่อเงินอีกที แบ่งไว้ทำทุนเพื่อต่อเงินอีกที ซื้อปุ๋ยซื้อพันธุ์ดีๆ ซื้อเครื่องมือทำ